เดินเที่ยวเมื่อยแล้วก็ได้เวลากินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งไปเบิ่งน้องโตเกียวจั่งใดค่อยรู้จักความเว้าคักเว้าแหน่ เห็นเอื้อยไปเอาน้ำแล้วว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดว่าซั้นอยากได้น้ำนำเอื้อย จั่งแม่นลูกเพิ่นฉลาดแต่น้อยคัก น้องโตเกียวแม่ไปเบิ่งความตาฮักตาแพงน้องโตเกียวน้องนาริตาก็เว้าเป็นพี่น้องเขาเอาแก้วผู้ใหญ่ให้เพิ่นละถามว่า แก้วแบบนี้มันแตกไม่ใช่เหรอว่าซั้นว่า มีแต่ผู้ฉลาดลูกเพิ่นสองคนนี่ไปเบิ่งเอาพี่น้องไปเบิ่งเอาตาฮักตาฮักจ้า
มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับน้องโตเกียว
อยากกินแล้วอ่ะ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 อยากกินแล้ว
รอแป๊บหนึ่งจ้า
เนี่ยจะเอาหมูไหมลูก หมูไม่ได้สุกอยู่ พี่นัทไม่ได้นี่
เดาข้าวใส่นี่ก่อนนะน้องเนาะเอาข้าวก่อนนะลูกเนาะ ขอให้ซอสหนึ่งแซ่บๆกับญี่ปุ่นเนี่ย
วันนี้มากินข้าวนะครับโอ้ยย่างแบบหินภูเขาไฟแหม
อืม
ย่างหินภูเขาไฟหรือเปล่าวงเล็บหรือเปล่า
ย่างใส่หินภูเขาไฟ
ภูเขาไฟลูกอะ
นี่ไงเป็นหิน
อันนี้ก็เนื้อ
ภูเขาไฟลูก
มาชิมนี้ดูอันนี้อร่อยมาก ชิมดูใส่ซอสหน่อย
หนูจะกินหมู
แต่รอแป๊บนึงมันบ้านสุก
ว่าอยากกินหมูสับ
เนี่ย อันโอ้เฮีย อันนี้อร่อยกับหมู
เนี่ยแหละ นี่อยากกินอันนี้อยากกินอันนี้
ชิม
นี่ก็หมูนี่ขาวๆนี่
อันนี้อร่อยกับหมูนะลูก
อืม
อ่ะรู้ไหม เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่เบิ้งนี่ KFC เบิ้งนี่
ตะเกียบก็มีเนาะ อืม อร่อยมาก
ให้ตาชิมดูก่อนว่าน้องอร่อยขนาดไหนที่ไหน เห็นไหมล่ะ แซ่บปะ
อืม
สุกปะเนี่ย
เนื้อม้วนเลยนี่
ลงมา กินบดใส่ขอนมันหน่อย
อันนี้สุกแล้ว
พ่อเอาน้ำให้หนูหน่อย
ค่ะครับ
ย่างหมู
คุณนอ
ร้อนๆ
เอาน้ำให้หนูหน่อย
ครับว้า ว
เนื้อดีมากเลยอ่ะ
เอาให้หนูหน่อยเอาให้หนู
ให้กินใหม่ก่อน
เอาน้ำ
หน่อย
เอาให้ราคา
เอาอะไรเอาน้ำเหรอ
แต่บทให้ซีดูก่อน
นี่ไง
เอาหมู เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำให้หน่อย
มันใหม่
โอเคโอเคโอเค
เนื้อมันก็ต้องกินใหม่ปะนี้ดิ
ดูเดินไปเอาลูกดูเดินไปเอาค่ะลูกไปเดินขึ้นไปเอาลูกขึ้นไปเอา
โอ้ย
เก่งมากค่ะ
นี่นะ
โอ้ยคนอย่างเมื่อกี้เนี่ยย่าไปเอาน้ำไปเป็น
ไหนนะนี่ไง
มันจะแตกไม่ใช่เหรออันเนี้ย
อ่า ถือสองมือนะสองมือสองมือ โอเค
หนูมาเอานี่หนู
เผ็ด น้ำนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
น้ำ
กำลังบดอันนี้ ดีพี่น้อง
กินน้ำ กินน้ำแล้วนะ
พ่อพ่อ
น้ำ
เทเรียวมันนี่ เทวมันเนี่ย ตาไม่ได้กินเลย
เอานี่
ว่า
ให้จะเอาหมูไหมลูกหมูไหมเนี่ยหมูนี่
เนี่ย อันนี้ก็มาแย่งมันเนี่ย
หมูไหมเนี่ย
อ่ะแก้วเนี่ยอาครับของเกียวอยู่นี่ครับ
ไม่ใช่
อันนี้หั่น
อุ้ย
ขอแก้ให้หน่อยอันหนึ่ง
กลืนกลืนเลย
ขอเอาไปละ
อึ๊บเก่งมาก
ให้น้องละ
นั่นไง
อันของบิ๊ก
พอเกียวนะ
ของพี่มัน
พี่ตากินละ
โอเค
อ่ะอาปาก ให้ตากินลูกหนูกินกินถึงเวลากินแล้วปิดโทรศัพท์ก่อนให้กินข้าวก่อนค่ะ
เอานี่หมูมันสุกแล้วนี่
พ่อ
เอาหมูบะหมี่น่าแต่
พอละ
คุณนอก็ย่างใหม่นะคะคุณนอเต็มจานหรือยัง
อ๋อเป็นอันหยาบก็ทำนี้
โอ้ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว
นั่งลงครับนั่งลงคุณเอ๋นั่งลง
คุณโกกิย่างให้กินนะฮะว้าว
เนื้อเขาแบบดีมากอุ้ยซอส
ดีมาก
พี่บิ๊กเนื้อหมูป่าเป็นตัดหยาบเนาะ
ซิมก่อน
อมยังในปากอมเข่าสิลูก นั่งลง ชื่อ อร่อยไหมคะ
ถ้ากิน ให้แต่น่าจะอร่อยมากเลย
เอาเหนียว เอาเหนียวมัม
นะ
กินข้าวแล้วกันคือกินน้ำเอาคำกำนึงก่อน ใส่บุ้งก่อนนะ ลูกกินบอกกันกินคนเท้ากินได้ยังเนี่ยตะเกียบสิ
นี่แต่เอาหมูไหมสรุป
อันน้ำ
เมื่อกี้เอาเนื้อไปอยู่ อาทิตย์แบ่งอันนี้นะแบ่งอันนี้ให้น้อง เอา หยิบไปยัง นั่งดีๆนั่งดีๆลุกขึ้นดีๆ นั่งลงดีๆนั่งลง นั่งลงครับโอเคถือแก้วโอเค
เขาแก้ว่าไงนะ
การ์ด
แล้วมึงกับซีคือแก้วรถ
การ์ดมันการ์ด
แก๊สต้องเอาแก๊สรถแก๊ส
โอ้ย
ได้ไหมลูก
ได้ เก็บน้ำ เก็บแก้ม
เก็บแก้วน้ำให้น้องหน่อย
ถึงคิวพ่อกินแล้วตอนนี้
อยู่ที่เดิมบ้านเนี่ยใช้อะไรบ้างเสียบดีบอก
เนาะ อืม
นี่นี่นี่อันนี้ใหญ่นี่
เออมันดี
เอาไปกินเลยครับ พ่อพ่อพ่อเราจะกิน
โอ้ยเฮียเห็ดหนู
เฮียแล้ววันนี้
มันไม่มีหลอดเหรอ
บอกแล้วยังไม่เคยมีสักทีนะ ให้พ่อป้อน
นิดเดียว
โอ้ยมันบนเหนียวดอก
อร่อยครับอร่อยนะ
คำต่อไปครับผม
โอ้
มาเลย
เนี่ยกินอะไรมัน อือฮึ
เกียวไม่กินเลยนะเกียวมันจะไม่ชอบกินอ่ะ
หนูเคี้ยวย่างล่ะลูก
น้ำ อร่อยมาก
หนูกินข้าวก่อนไม่ให้กินแต่น้ำ no no
โนค่ะโนค่ะ
อืม
ทำเป็นนะ
อืม
ทำเป็นน้ำนะเป็นหวัดนะ
บอกน้องสิ อืม กินก่อนเพิ่งเล่นน้ำ
อย่า นอนโรงพยาบาลเหมือนพี่กินสุยใส
อืม
วันนั้นนะ
อืม
เดี๋ยวพ่อก็จะไป หาเกียวเหมือนพี่นะ
อืมพี่ก็กินได้ทีนี้พี่ถึงพี่กินแล้ว หนูก็เสียงเกี่ยวหนามลงข้างล่างด้วยเอาไปข้างล่างให้น้องเห็นหน่อยนะ น้องกินนะเอาไปข้างล่าง เออไว้นั่นแหละ
ถ้าคนมาเดินมาหกอ่ะ
ไม่หรอกของโตเกียวอยู่นี่ลูกของหนูอยู่นี่นี่นี่
ของกินอยู่กินเสีย
เยี่ยมมาก
ที่มากินกันเนี่ยอยากกินมาก
เยี่ยมมาก
อาหารญี่ปุ่นมันจะ อร่อย
ขอชิมดู แซ่บบอก
ก็อร่อยมาก
นุ่มนิ่มมาก สมมองทำอะไร โอเคนะครับเดี๋ยวกินก่อนนะครับเดี๋ยวเจอคลิปสองจ้า